ประมาณนี้เนาะ กล้องไม่ค่อยอยากจะโฟกัสให้เลยอะกล้องไม่รักหนูเลย แล้วก็จะแข็งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อย 12 ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มันอยู่อย่างนี้แหละนะคะ เป็นฟอสซิลแล้วเนี่ย แต่มันจะไม่แข็งนะ ถามว่าทำไมเราถึงรู้ว่ามันจะไม่แข็งนะ เพราะว่า นี่ เพื่อนๆเห็นไหมว่าข้างในมันยังเป็นยืดๆอยู่เห็นไหม มันยืดอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่ามันยังมีความเป็นแบบ นุ่มๆอยู่ข้างในนะคะ คือข้างนอกมันกรอบนะคะ เนี่ย เห็นไหม แต่ข้างในมันยังมีความหยุ่น เห็นไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ เมื่อวานนี้เราได้พาเพื่อนๆไปทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันแล้วนะคะ วันนี้ก็ต่อเนื่องมาเนาะ เราจะมาสอนเพื่อนๆว่าทอดลูกชิ้นยังไง ให้กรอบทนกรอบนานนะคะ อยู่ได้ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่แข็งเกินไปด้วยนะ เพราะว่าบางสูตรเนี่ย พอทอดไปแล้วกรอบก็จริงอะแต่ว่าแข็งแข็งนะคะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปดูนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามช anel ของเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เอาละค่ะ ถ้ากดไลค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เชฟแว่นพาทำเลยค่ะว่า ทอดยังไงให้กรอบกรอบ
อันดับแรกเลยนะครับ ให้เพื่อนๆตั้งน้ำมัน อย่าให้น้ำมันเดือดนะครับ
ส่วนลูกชิ้นเนี่ยเราไม่ได้เอาไปทำอะไรเป็นพิเศษนะ ก็ออกจากถุงแล้วก็เทได้เลย
เป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะครับ
แต่ว่าให้เพื่อนๆเลือกยี่ห้อที่มันดีๆหน่อยนะ แบบไม่ใช่ดูแต่ว่าราคาถูกอย่างเดียวนะคะ
ใส่ลูกชิ้นลงไปนะครับ ห้ามไม่ฟูนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ อันนี้เราทอดครึ่งนึงก่อนนะครับ เพราะวันนี้กระทะเราใบเล็กนะครับ
กระเด็นโดนตากล้อง เทคนิคก็คือว่าเราจะใช้น้ำมันที่แค่อุ่นๆนะคะเพื่อนๆ
อันนี้แยกลูกชิ้นที่มันติดกันนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันสุกขึ้นมาครับ เราจะรู้ได้ไงว่าสุกคือมันจะลอยขึ้นมาเองนะครับ
พูดง่ายๆมันคือการต้มด้วยน้ำมัน แต่ว่าต้มด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ รอให้มันค่อยๆลอยขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องไปคนอะไรมันทั้งสิ้นเลยเนาะ แต่ว่าแค่คอยแซะข้างใต้บ้างนะคะ อย่าให้มันไหม้ตรงก้นก็พอ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียวเริ่มลอยแล้วนะคะ
แล้วก็เนี่ยครับค่อยๆแซะขึ้นมาครับ
จริงๆมันจะมีอีกวิธีหนึ่งคือ เริ่มใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำมันเนี่ยยังไม่ร้อนเลย
ใส่ไปตอนตั้งไฟเลย
ใส่ตั้งแต่ตอนแบบก่อนเปิดไฟ ใครจะทำแบบนั้นก็ได้นะ ไม่ผิดนะคะ
พอมันเริ่มพองแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านนี้ครับ ใช้ตะหลิวเราเนี่ยครับ พลิกกลับด้านด้านไหนที่มันยังไม่โดนน้ำมันนะครับ พลิกลงไปข้างล่างครับ
มันจะได้กรอบทั้งสองด้านนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดข้ามนะ เดี๋ยวทำผิดวิธีนะคะ นี่ยังไม่เสร็จนะคะ นี่แค่ด่านแรกนะคะ ยังเหลือด่าน2อีก โอ้โห อวบอั่นมากเลยนะคะ
เริ่มระเบิดแล้ว
ทีนี้ยังไงต่อคะ ตักขึ้นมา
ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยนะครับ
มันจะระเบิดใส่ตากล้องไหมคะ ตากล้องเตรียมวิ่งแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่รู้นี่นะครับพอมาอย่างนี้นะครับเราตักขึ้นมาพักใส่ตะแกรงไว้ก่อนครับ
โอ้ พักใส่ตะแกรงไว้อย่างนี้เลยนะคะ
พักให้มันเย็นเลยนะครับ
ต้องพักจนเย็นสนิทเลยนะ ก่อนที่เราจะเอามาทอดซ้ำนะคะ เริ่มเหี่ยวแล้ว คำว่าเหี่ยว พูดเบาๆก็เจ็บ
ก่อนที่เพื่อนๆจะทอดรอบต่อไปนะครับให้ปิดไฟก่อนนะครับเพื่อลดอุณหภูมิของน้ำมันลงนะครับให้มันเย็นก่อนนะครับแล้วค่อยทอดรอบต่อไปได้เลยครับ
เพราะว่าถ้าใส่ไปปุ๊บมันฟู่ไปตอนนี้เลยมันจะไม่กรอบนะคะ คือโอเคมันกรอบแป๊บเดียวแต่มันจะกรอบไม่นานนะ
พอเย็นไปมันก็เหี่ยวเนาะ
โอเค งั้นเดี๋ยวรออีกสัก10นาทีเรามาทอดรอบต่อไปกันค่ะ
A few moments later.
พอน้ำมันเริ่มอุ่นแล้วนะครับทีนี้ก็มาเปิดไฟได้เลยนะครับไฟกลางไปทางอ่อนเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลูกชิ้นของเราลงไปได้เลยครับ
รอบที่แล้วอ่ะ เทแล้วน้ำมันกระเด็นโดนตากล้องด้วย ไม่รู้ว่าตั้งใจแกล้งเปล่า
นิดนึง
เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าพอเราใส่ลงไปปุ๊บ คือลูกชิ้นมันไม่ฟู่ขึ้นมานะ ห้ามแบบใส่ปุ๊บฟู่ขึ้นมานี่ไม่ได้นะคะ เอาแค่เนี้ยแบบพอใส่ไปแล้วมีฟองอากาศออกมาเล็กๆน้อยๆแค่นี้พอ ไม่ต้องไปคนอะไรมันนะ แค่แกะไม่ให้มันติดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้มันลอยขึ้นมาเองค่ะ
ใช่ครับ
Okay.
ครับหลังจากที่เราทอดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับคราวนี้มันเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านครับ เอาด้านที่ไม่โดนน้ำมันคว่ำลงนะครับมันจะได้พองฟูทุกลูกเลยและจะกรอบด้วยนะ
แม่กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แมวหลังบ้านเราร้องใหญ่เลย ได้กลิ่นลูกชิ้นปลา บ้านเพื่อนๆ ใครที่เลี้ยงแมวอยู่บ้างคอมเมนต์บอกมาใต้คลิปนะคะ ว่าเป็นทาสแมวเหมือนกันจ้า
หลังจากที่พองอย่างนี้ทั่วทุกลูกแล้วนะครับตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันครับ
และอันนี้นะคะก็จะเป็นลูกชิ้นอันแรกนะคะ ในรอบแรกที่เราทอดเอาไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาตัดครึ่งกันค่ะ
ตัดเป็นแนวนี้นะครับ
เฉียงๆนิดนึงนะคะ
ประมาณนี้นะ
การตัดเนี่ยมันจะมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ มันจะช่วยให้สุกเข้าไปถึงเนื้อในเลยนะ ข้างในมันจะเป็นโพรงดีนะคะ แล้วก็ไม่แข็งเกินไปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตัดเนี่ย กว่าข้างนอกมันจะกรอบนะคะ บางทีข้างในมันแห้งกันเกินไปแล้วอ่ะ มันจะทำให้เวลากินมันแข็งเกินไปอ่ะ ส่วนตัวแล้วตากล้องเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินมากนะคะ แต่ว่าไปเจอบางเจ้าก็คือแบบ <laughs> เอาปลาหัวหนูจะค่ะแม่ค้า หลังจากเราพักลูกชิ้นไว้ให้เย็นแล้วนะคะ และแน่นอนว่าตอนนี้น้ำมันเราก็เย็นลงแล้วเช่นกันนะคะ โอเค ทีนี้เราก็จะมาขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเปิดไฟกลับขึ้นมาค่ะ ไฟเบาเบาที่สุดเท่าที่จะทำได้นะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ทีละครึ่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีกระทะใบใหญ่ก็ใส่หมดเลยก็ได้เนาะ ทีนี้ก็รอไปค่ะ ให้มันค่อยๆพองขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ค่อยคนตอนนั้นนะคะ ตอนนี้คือไม่ต้องคนเด้อ
หลังจากที่เราทอดไปสักพักแล้วนะครับ
Okay.
มันเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็ให้คนได้เลยครับ
เพื่อนๆต้องจำขั้นตอนให้ดีนะคะ ตอนแรกช่วงที่มันยังไม่พองเนี่ยห้ามคนนะคะ แต่พอมันพองขึ้นมาแล้วต้องคนนะ แต่รอบแรกเนี่ยเราคนแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็ยกขึ้นเลยนะคะ แต่รอบที่2เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ยินเสียงของลูกชิ้น มันกระทบกับกระทะดังแก้งแก้งแก้งแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะมั่นใจว่ามันแข็งมากจริงๆแล้วหรือยัง ให้ลองหยิบขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะคะ เอามาพักไว้บนตะแกรงเนาะ แล้วก็ลองเคาะดูนะคะ ถ้ามันแบบไม่แฟบลงก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ
ขั้นตอนนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ตะหลิวหรือทัพพีหรือว่ากระชอนอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดให้มันจมน้ำทุกอันเลยนะครับ
อันนี้แหละคือขั้นตอนที่จะทำให้มันกรอบจริงกรอบจังนะจ๊ะเพื่อนๆนะ เหมือนขนมไข่นกกระทาที่จะให้มันพองข้างในอ่ะ ก็ต้องกดใช่ไหมคะ เช่นกันเลยค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องกดเช่นกันนะจ๊ะ ข้างในมันจะได้พองเป็นกลวงๆ แล้วมันจะได้ไม่แข็งเกินไปนะคะ ก็คนบ้างกดบ้างสลับกันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิธีเทสนะครับ ให้ตักลูกชิ้นมา1ลูกวางไว้บนตะแกรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ1นาทีนะครับ ลองดูว่ามันบุบไหมมันยุบไหมถ้าเกิดมันยุบก็คือต้องทอดใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่ยุบก็คือใช้ได้แล้วครับ ระหว่างนี้เราก็คนข้างล่างไปเรื่อยๆเลยนะครับ
โอ้ยร้อน เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ยุบแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ โอเคแบบนี้ได้ค่ะ
ได้นะครับ ก่อนจะเอาขึ้นนะครับ ให้เร่งเป็นไฟแรงเลยนะครับ
แล้วก็ทอดในไฟแรงเนี่ยต่อไปประมาณสัก1นาทีนะคะ
มันจะเป็นการไล่น้ำมันออกจากตัวลูกชิ้นนะครับ แล้วก็ตักลูกชิ้นขึ้นนะครับ เอาไปพักไว้บนตะแกรงครับ
อย่าให้มันทับกันนะ
ครับ ก็ถ้าเกิดจะทอดชุดต่อไปก็ต้องรอให้น้ำมันให้มันเย็นลงก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทอดไปตอนนี้คือไหม้อย่างเดียวเลยครับ
ก็เดี๋ยวพักไว้ประมาณสัก10นาทีเนาะ แล้วเราค่อยมาทอดเซตต่อไปกันค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะ แนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยทอดไปแบบเนี้ยก่อนเลยนะคะ ไม่ใช่ทอดแค่รอบแรกแบบนี้แล้วออกขายนะ ต้องทอดจนมันเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะคะ โอ้ยร้อน พอมันเป็นลักษณะแบบนี้แล้วสามารถเอาไปอุ่นได้ นี่ เห็นไหมกรอบกรุบๆเลย อย่างเงี้ยกรอบอยู่ได้แบบเป็นวันๆเลยนะคะ พอมันเย็นสนิทปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดอยากให้เก็บไว้ได้นาน เพื่อนๆต้องเอาไปใส่ถุงแล้วมัดปิดไว้ให้สนิท อย่าให้โดนลมนะคะ เนี่ยทอดคืนนี้นะ ทยอยทอดไปใจเย็นๆ แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยเอาไปขายนะคะ พอลูกค้าสั่งเราอาจจะอุ่นให้ลูกค้าอีกรอบนึงก็ได้นะคะ แต่เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ละ ไม่มียุบแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ และนี่คือลูกชิ้นปลาระเบิด 1 กิโล ซึ่งเยอะมากๆเลยอะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนี่คือถาดใหญ่นะ ใหญ่ของใหญ่ด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมอะเรากลัวคุณผู้ชมจะนึกภาพไม่ออก นี่คือถาดกลางนะคะ ก็เป็นถาดที่พ่อค้าแม่ค้าใช้วางขายของตามตลาดนัดทั่วๆไป นะ นี่คือไซส์มันนะคะ และนี่คือ ไซส์ใหญ่นะคะ คือแบบ มันล้นถาดใหญ่อะคุณผู้ชม แล้วดูแต่ละลูกนะคะ อวบอันอวบอันเห็นไหม เห็นไหมคะว่ากรอบทั่วถึงมากๆเลยนะคะ ฟังจากเสียงนะ ปุ๊กปุ๊กอย่างนี้แสดงว่าข้างในกลวงนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างในจะกลวงจริงหรือเปล่า นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะประมาณนี้เนาะกล้องไม่ค่อยอยากจะโฟกัสให้เลยอะกล้องไม่รักหนูเลย ก็กลวงแล้วกันนะ แล้วก็จะแข็งอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อย 12 ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่พอมันเย็นแบบนี้แล้วนะคะ พอมันเย็นสนิทเพื่อนๆจะต้องเอาไปใส่ถุงนะคะ แล้วก็มัดปิดไว้นะคะ เพื่อให้มันคงความกรอบไว้ได้นะ ถ้าเกิดวางทิ้งไว้อย่างนี้เฉยๆ อาจจะอยู่ได้แค่แบบ 8 ถึง 10 ชั่วโมง มันก็อาจจะเริ่มมีหยอยลงบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับแบบเหี่ยวแฟบนะ ไม่มีนะคะ มันอยู่อย่างนี้แหละนะคะ เป็นฟอสซิลแล้วเนี่ย แต่มันจะไม่แข็งนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าข้างในมันยังเป็นยืดๆอยู่เห็นไหม มันยืดอยู่อย่างเงี้ย แสดงว่ามันยังมีความเป็นแบบนุ่มๆอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะ คือถ้าเพื่อนๆตั้งใจฟังเสียงเพื่อนๆจะรู้ว่าในความเสียงกรอบกรอบกรอบมันจะมีเสียงหนึบหนึบหนึบซ่อนอยู่ด้วย นั่นก็เพราะว่าข้างในอ่ะมันยังมีความนุ่มอยู่อย่างที่บอก คือข้างนอกมันกรอบนะคะ เห็นไหม แต่ข้างในมันยังมีความหยุ่น เห็นไหม มันไม่ได้แห้งแบบแข็งไปเลยอ่ะ เห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไหม เนี่ย มันยังมีความยืดอยู่คล้ายๆขนมปังนะคะ ข้างในอ่ะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสให้หรือเปล่านะ ถ้ามันไม่โฟกัสขออภัยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาชิมกับน้ำจิ้มกันบ้างนะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำจิ้มของเรามันไม่ได้ใส่แป้งนะ มันจะไม่มีแบบยืดๆนะคะ เราสามารถที่จะโปรโมทบอกลูกค้าของเราได้นะว่าเราใช้เป็นสูตรโบราณ นี่ไม่ได้ใส่แป้งเลย เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยืดไม่ได้เยิ้มนะคะ แต่ว่ามันเข้มข้นนะ เดี๋ยวลองชิมกันนะคะ เข้ากันดีมากๆเลยนะคะ มันมีความเปรี้ยว ความเค็ม ความหวาน พอดีพอดีนะคะ เป็น3รสแบบพอดีมากๆเลยค่ะ โอเค ขอทราบต้นทุนของลูกชิ้นปลาระเบิดหน่อยค่ะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดซื้อมาอยู่ที่กิโลละ60 บาทครับ
อ่ะ แล้วว่าไงต่อ
แค่นี้เลย
<laughs>
เพราะน้ำมันเรามีอยู่แล้ว
อ่ะ อย่างนี้ น้ำมันเนี่ย บอกก่อนมันแทบจะไม่ได้พองเลยนะ เพราะว่าเราใช้วิธีค่อยๆคนให้มันร้อนขึ้นมา
อือฮึ
มันไม่อมน้ำมันเลยนะคะ ถามว่ามันคงอมน้ำมันบ้างแต่ไม่ได้เยอะมาก ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆไปบวกกันเอาเองแล้วกันนะ มองตีด้วยคาดคะเนแล้วเนี่ย โอ้โห ทอดซ้ำได้อีกเยอะ เพราะว่ามันไม่ได้ดำนะคะ ก็อาจจะทอดได้แบบ 20-30 รอบเนาะ อันนี้ไปหาเอาเองแล้วกันค่ะ แต่ว่าเฉพาะตัวลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ย เราซื้อมา 60 บาทนะคะ
ใช่ครับ
เรานับแล้วได้กี่ชิ้นคะ
หั่นแล้วได้120ชิ้นครับถ้าเกิดเราจัดใส่ถ้วยเล็กอย่างนี้นะครับขาย6ลูก10 บาทเราจะจัดได้อยู่ที่20ถ้วยครับ
ถ้าขายถ้วยละ10 บาทเท่ากับว่าได้เงิน
200 บาท
ก็กำไรเท่าไหร่คะ
140 บาท
ไปเลิกอาชีพนี้แล้วก็ไปขายลูกชิ้นปลาระเบิดกันเถอะเรา
แต่ราคานี้ไม่ได้รวมน้ำจิ้มนะ
อ๋อ ใช่ใช่ไม่รวมน้ำจิ้ม ไม่รวมแพ็กเกจนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะขายอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ถาดนี้ 20 บาทนะคะ ตามร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทำแบบนี้ขายเพิ่มนะ โอ้โห กำไรบานเลยค่ะเพื่อนๆนะ แล้วไม่ต้องกลัวมันเสียง่ายด้วย มันเก็บไว้ได้นานค่ะ
อือฮึ
ตามหน้าโรงเรียนก็นี่ขายอย่างนี้เลย หรือถ้าเกิดตามตลาดนัดก็ใส่ถุงตั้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 งไว้เนาะ ขายรวมกับลูกชิ้นแดงนะคะเกี๊ยวหมู
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ว่าลูกชิ้นแดงแล้วพี่ทอดยังไง หรือเกี๊ยวหมูทำยังไงดีนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมานะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาขอไว้เยอะๆ เราก็จะทำให้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาไอเดียทำมาหากินอยู่เนาะ หวังว่าใครที่กำลังขายของอยู่ก็จะขายดิบขายดีร่ำรวยร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ